ก่อนอื่นข่าวแรกของเราวันนี้มาดูการเตือนภัยกันหน่อยครับเมื่อเจ้าของร้านอาหารที่จังหวัดปทุมธานีเขาโพสต์เตือนเพื่อนร่วมอาชีพว่าให้ระวังคู่รักคู่นี้ให้ดีๆกินแล้วชักดาบกินแล้วไม่ยอมจ่ายหนีไปเลยครับนอกจากนี้ยังพบว่าในวันเดียวกันมีอีกร้านที่โดนเหมือนกันด้วย เพจ Facebook ปทุมธานีที่นี่มีแต่เรื่องนะครับโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ครับโดยระบุว่าท่านใดที่รู้จักหรือว่ามีความสนิทคุ้นเคยกับบุคคลชายหญิงทั้งสองคนที่ปรากฏตามภาพขอให้ติดต่อกลับมาที่บ้านสวนคาเฟ่อำเภอเมืองปทุมธานีที่ท่านมาใช้บริการกินข้าว2จานก๋วยเตี๋ยว1ชามน้ำดื่ม3ขวดไอศครีม4แท่ง เนื่องจากท่านลืมสิ่งของหลายรายการนั่นก็คือลืมจ่ายเงินค่าข้าว เบื้องต้นทีมข่าว MONO29 ก็ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับเจอกับเจ้าของร้านคือคุณรังสียาครับเธอเล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมของชายหญิงคู่นี้คือพอกินข้าวเสร็จก็อ้างว่าลืมกระเป๋าตังค์แล้วก็ลืมมือถือไม่ได้เอามาด้วยนะครับคลาสสิกครับจากนั้นก็จะบอกให้เจ้าของร้านเนี่ยจดเลขบัญชีให้หน่อยเดี๋ยวกลับบ้านแล้วจะโอนเงินค่าอาหารให้ แต่สุดท้ายก็หายไปเลยไม่ยอมโอน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมารวมค่าอาหารทั้งหมด 224 บาทไปฟังเสียงเจ้าของร้านครับ
เขาลืมเอากระเป๋าตังค์มา
ครับ
เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นโอนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขากลับไปเอาให้แล้วเดี๋ยวเขาจะโอนมาให้อะไรเงี้ยก็ให้เลขบัญชีไปแล้วก็ให้ชื่อให้ยอดเงินไปแต่เขาก็ไม่ได้
ครับ
โอนกลับมา
จากนั้นเขาก็เดินออกไปข้างนอกเลย
ก็เดินออกไปเลยเราก็เดินตามไปดูแหละก็เลยก็ดูสังเกตการแล้วก็คือดูแล้วว่าก็คงไม่ได้ เงินอยู่แล้วเพราะว่าดูเขาออกไปแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
ทางเจ้าของร้านยังบอกอีกว่าเรื่องนี้เธอยังไม่ได้แจ้งความนะครับแต่ที่มาโพสต์เพื่อเตือนภัยอยากให้ร้านอื่นๆระวังคู่รักที่แฝงตัวเป็นมิจฉาชีพแบบนี้ แล้วหลังจากที่แชร์คลิปนี้ออกไปในวันเดียวกันนะครับปรากฏว่ามีอีกร้านที่เป็นร้านขายแซลมอนริมถนนปทุมธานีนนทบุรีถูกชายหญิงคู่หนึ่งมาใช้บริการกับทางร้านมากินแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเหมือนกันครับไม่โอนให้แต่คราวนี้เนี่ยคือทำท่าหยิบมือถือขึ้นมากดโอนเงินยกโทรศัพท์โชว์ให้เจ้าของร้านดูแต่พอมาตรวจสอบทีหลังนะครับพบว่ายอดค่าอาหารไม่เข้าระบบ ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นชายหญิงคู่เดียวกันกับที่ไปก่อเหตุที่ร้านบ้านสวนคาเฟ่หรือไม่แต่ก็อยากจะฝากเตือนผู้ประกอบการเจ้าของร้านอาหารให้ระวังมิจฉาชีพเพราะว่าปัจจุบันมีมาหลากหลายรูปแบบจริงๆนะครับ